บทนมการสิทธิคาถา โยจักขุมา ให้สำเร็จดังปรารถนา มีชัยชนะ เป็นบทสวดแสดงความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยและขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยช่วยปกปักรักษาให้รอดพ้นจากภัยอันตราย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโถ สามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิระสานามามิ โลกัสสะนากันจะวินายะกันจะ ตันเตชะสาเมชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิ โลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโก ธัมมทรสธารี สาตาวโคสันติกโร สุจินโน ธัมมังวรันตังศิระสานามามิ โมหัปปะทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเมชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโรกสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิระสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเมชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองอย่างแท้จริง ผู้ทรงมีพระปัญญาขจัดมลทินคือโมหะได้แล้ว ผู้เสด็จพ้นไปสู่ที่ดีคือพระนิพพาน แล้วทรงปลดเปลื้องหมู่ชนผู้พอจะแนะนำได้ให้พ้นจากบ่วงแห่งมารแล้วนำให้เข้าถึงพระนิพพาน อันเป็นที่พ้นจากภัยทั้งหลายผู้ประเสริฐผู้เป็นที่พึ่งและผู้นำโลกด้วยเสียงก้าวด้วยเดชแห่งพระพุทธเจ้านั้น ขอความสำเร็จแห่งชัยชนะจงมีแก่ท่านและขออันตรายทั้งปวงจงถึงความพินาศไป ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพระธรรมอันเป็นประดุจธงชัยของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาพระองค์นั้น ซึ่งเป็นธรรมอันแสดงทางแห่งความบริสุทธิ์แก่ชาวโลก เป็นคุณธรรมอันนำหมู่สัตว์ให้พ้นจากทุกข์ เป็นเครื่องคุ้มครองผู้ทรงธรรม ที่ประพฤติดีแล้วเป็นเครื่องนำความสุขและความสงบมาให้ เป็นธรรมอันประเสริฐเป็นเครื่องทำลายโมหะและระงับความเร่าร้อนใจด้วยเสียงกล้าวด้วยเดชแห่งพระธรรมนั้น ขอความสำเร็จแห่งชัยชนะจงมีแก่ท่านและขออันตรายทั้งปวงจงถึงความพินาศไป ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพระอริยสงฆ์ เป็นผู้ประกาศพระธรรมดำเนินการตามรอยพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชนะอุปกิเลสอันหยาบช้าของโลกและเป็นผู้อันทำใจสงบได้ด้วย ช่วยให้ผู้อื่นได้รับความสงบด้วยเป็นผู้ทำให้ผู้อื่นได้รับความสงบด้วย เป็นผู้ทำให้ผู้อื่นรู้ตามพระธรรมที่พระบรมศาสดาทรงตรัสไว้ดีแล้วเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีศีลและความเห็นอันเสมอกันด้วยศีลเก้าด้วยเดชแห่งพระอริยสงฆ์นั้นขอความสำเร็จแห่งชัยชนะจงมีแก่ท่านและอันตรายทั้งปวงจงถึงความพินาศไป อนุโมทนาสาธุ